สีแดงเดินเบี้ยริมขึ้นไปรับ สีขาวทิ่มเบี้ยสูง สีแดงจึงเดินม้า สีขาวทิ่มเบี้ยไล่ สีแดงถอยกลับ สีขาวจึงกินเบี้ย สีแดงกินรักษาเบี้ยสามตัว สีแดงเดินเบี้ยริม สีขาวทิ่มสวนลงมา สีแดงดันเบี้ยขึ้นไป สีแดงขึ้นม้าเทียม สีขาวจึงพัฒนาโคนต่อขึ้นมา สีแดงดึงม้ากลับ สีแดงขยับม้าขึ้นไปต่อม้า สีขาวพัฒนาโคนขึ้นมาผูก สีแดงกินแลก สีขาวเอาเม็ดไล่เรือ สีแดงขยับเรือ สีขาวเดินเม็ดยึดพื้นที่ สีแดงใช้เบี้ยกิน สีแดงเลือกเดินโคนไปต่อโคน สีขาวไม่แลกเดินม้าขึ้นมา จากนั้นสีขาวตีรุกคาดเรือ สีแดงขยับขุนหลบ สีขาวกินโคน สีแดงหงายรุก สีขาวขยับขุน สีแดงเดินโคน สีขาวจึงค่อยเดินไปกินเรือ สีแดงใช้เรือกิน ต่อมาสีขาวหงายรุก สีแดงถอยกิน สีขาวกินหงายรุก สีแดงหลบขุน สีขาวเอาเรือบุกขึ้นมา สีแดงใช้เรือจับเบี้ยหงาย สีขาวใช้เรือกินแลกเรือ สีแดงใช้เม็ดกินไล่เรือขาว สีแดงกินหงาย สีขาวใช้ขุน สีแดงถอยกลับมารุก สีขาวขยับขุน สีขาวเอาเรือจับเม็ด สีแดงถอยโคนมาผูก สีขาวกินเบี้ย สีแดงกิน สีขาวใช้โคน สีแดงกินเบี้ยคว่ำ สีขาวขยับขุนมาประชิด สีขาวขยับโคน สีแดงเดินขุน สีขาวตีรุก สีแดงเข้ามุม สีขาวขยับขุนกดดัน สีแดงโยนเม็ดเข้าไป สีขาวไม่หลงกลจึงตีรุก สีแดงขยับหลบ สีขาวกินตัดเม็ด สีแดงต้องจับขุน สีขาวขยับเรือ สีแดงเดินขุนอีกครั้ง สีขาวค่อยปิดเกม รุกจน